บทที่ 74 รู้ด้วยตนเอง เรื่องทั้งหมดที่ฉันอธิบายมานี้ล้วนเป็นประสบการณ์ของฉัน ฉันบอกได้เท่าที่ฉันมีความสามารถในการบอก เพื่อให้เธอรู้ว่ามันเป็นอย่างไร จากนี้ไป เธอจะต้องหาวิธีไปสัมผัสกับมันด้วยตนเอง ความรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด คือความรู้ที่เกิดจากการได้ไปสัมผัสด้วยตนเอง ความรู้ที่เกิดจากการบอกเล่าของคนอื่นนั้น ยังไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตอบ แต่ถ้าไม่มีความรู้จากท่าน ข้าพระเจ้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าสิ่งที่ข้าพระเจ้าไปสัมผัสนั้น มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องล่ะขอรับ อชิตะถามต่อ ฉันจะเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการเล่นกีฬา ที่กำลังดำเนินอยู่ในสนามแข่งขันสักแห่งหนึ่ง ความสุขนับตั้งแต่ลำดับที่1ถึงลำดับที่3นั้น เปรียบเสมือนเป็นคะแนนหรือรางวัลที่พวกเธอทำได้ ในระหว่างที่เธอร่วมเล่นกัน เพราะพวกเธอผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เมื่อเธอทำคะแนนได้ เธอก็ดีใจ ในขณะเดียวกัน เธอก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ก็จะมีผู้เล่นบางพวก เกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมฉันต้องเล่นกีฬานี้ด้วย เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่า ความสุขที่ได้มานั้น มันกำลังอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น พวกเขาจึงตัดสินใจหยุดเล่น และไปนั่งพักอยู่ที่มุมหนึ่งของสนาม นี่คือสันติสุขที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเขาจึงตระหนักรู้อีกว่า มีผู้คนมากมายที่พ่ายแพ้และขาดแคลน เขาจึงสละบางสิ่งบางอย่างให้เขาเหล่านั้นไป และเมื่อเขาค้นพบว่า นอกจากความสุขที่เกิดจากการสละให้แล้ว ยังมีความสุขที่เกิดจากการมองดูตัวเอง นั่งอยู่ที่มุมสนามอีกด้วย แต่ถึงอย่างไร เธอก็ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นกีฬาในสนามนั้นอยู่ดี เพียงแต่ขณะนี้เธอหยุดเล่นและเห็นตัวเองหยุดเล่นไปเท่านั้น แต่วันหนึ่งที่เธอเกิดค้นพบว่า แท้ที่จริงตัวเธอเองยังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่นอกสนาม และกำลังมองลงมายังสนามที่มีเธอเป็นผู้เล่นอยู่ เขาเป็นผู้ที่อยู่นอกเหนือกฎกติกาใดๆ ถ้าเขารู้และเข้าใจว่าทั้งหมดมันเป็นแค่การเล่นกีฬา ที่ที่เขานั่งอยู่นอกสนามนั้น คือสภาวะที่แท้จริง เมื่อใดที่เธอสามารถสื่อสารกับตัวของเธอที่อยู่นอกสนามได้ แล้วสามารถมองเห็นตนเองว่าเป็นใครจากมุมมองของเขาที่อยู่นอกสนาม เขาก็จะกลายเป็นผู้ที่รู้ว่าตนเองมาจากไหน และสามารถออกจากกฎเกณฑ์ต่างๆได้อย่างไร และความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง ก็จะบังเกิดขึ้นกับเธอ ณ เวลานี้ฉันปรารถนาให้เธอไปพิสูจน์ด้วยตนเอง จากการตระหนักรู้ว่าเธอคือพุทธะ ว่าเธอคือพระเจ้า นั้นเป็นอย่างไร การได้ยินได้ฟังการอธิบายของฉัน มันเป็นแค่ความรู้ของฉัน ถึงอย่างไร มันก็ไม่กระจ่างชัด เท่ากับที่เธอได้เห็น หรือประจักษ์ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าอธิบาย แล้วพวกข้าพระเจ้าจะมีสภาวะบรมสุขเช่นนี้ได้เมื่อไหร่หรือขอรับ อชิตะถาม ได้เดี๋ยวนี้ ทันทีที่เธอตัดสินใจเป็นพุทธะ หรือเป็นจิตพระเจ้า พระพุทธเจ้าตอบ มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือขอรับ ข้าพระเจ้าอุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางตามหาพระองค์มาแรมปี เพื่อจะได้ค้นพบสัจธรรมที่ล้ำลึก ข้าพระเจ้าคิดว่า พระองค์จะต้องมีวิธีการอะไรที่สามารถพาพวกข้าเข้าสู่สภาวะนี้ได้ใช่ไหมขอรับ อุปสีวดาบสถาม ตราบใดที่เธอยังมีความเชื่อแบบนี้ เธอจะไม่มีวันเข้าใจสิ่งนี้ ความเชื่ออะไรหรือขอรับ อุปสีวดาบสถามต่อ เธอมีสองความเชื่อคือ 1. เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอแสวงหานี้จะต้องไม่ง่าย และจะต้องมีกรรมวิธีที่สลับซับซ้อน ซึ่งเป็นผลมาจากวิธีการเรียนรู้ที่ผ่านมาของเธอ จากการสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอน หรือการรู้จากภายนอก ซึ่งนั่นเป็นกรรมวิธีที่เหล่าครูอาจารย์ที่ยังไม่ประจักษ์แจ้งใช้สอนพวกเธอ เพื่อที่จะทำให้เธอรู้สึกว่าที่เธอยังทำไม่ได้นั้น เป็นเพราะเธอยังใช้ความพยายามไม่มากพอ เธอยังอดทนไม่มากพอ เธอจึงยังไม่สำลิดผล ซึ่งที่จริง คนที่สอนเธอนั้น เขาก็ยังไม่สำลิดผลเหมือนกัน ที่ฉันรู้ เพราะฉันได้ประจักษ์มาแล้วว่ามันไม่ได้ผล ฉันทดลองทำทุกสิ่งที่ฉันต้องทำจนหมดแล้ว จนฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่วิถีทางที่ทำให้ฉันบรรลุเป้าหมาย ความเชื่อที่สองคือ เธอเชื่อว่าจะต้องมีใครสักคนจูงมือเธอไปทำ เรื่องนี้เป็นความเชื่อแบบขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่ฉันพยายามจะบอกกับเธอ ตราบใดที่เธอยังมีความเชื่อแบบนี้ เธอจะยังห่างไกลจากเป้าหมาย ที่ฉันบอกว่า เธอต้องทำด้วยตนเอง เธอต้องสัมผัสด้วยตนเอง และที่สำคัญ เธอต้องตัดสินใจด้วยตนเอง เพียงแค่เธอตัดสินใจว่า เธอคือพุทธะด้วยตนเอง นั่นคือสิ่งที่เธอต้องเป็นผู้กำหนด ฉันไม่สามารถกำหนดหรือตัดสินใจแทนเธอได้ ฉันไม่สามารถไปจับมือให้เธอเป็นพุทธะได้ เธอต้องเป็นผู้กำหนดที่จะเป็นด้วยตัวเอง นี่คือความหมายของคำว่า เธอต้องพึ่งพาตนเอง ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว เสียงของพราหมณ์หนุ่มรูปงาม วัยประมาณ 25 ปี โพลงขึ้นมาท่ามกลางการสนทนา กัจจายนะ เจ้ารู้แล้วอย่างนั้นหรือ รู้ว่าอย่างไร ไหนลองบอกกับพวกข้าหน่อยสิ อุปสีวะหันไปถามพราหมณ์หนุ่ม ซึ่งติดตามขบวนของอชิตะมาตั้งแต่เมืองอุเชนี โดยพระเจ้าจันทปัชโชตกษัตริย์แห่งอุเชนี สั่งให้มาอัญเชิญพระพุทธเจ้า ไปโปรดพระองค์บ้าง ไม่เห็นจะยากเลยขอรับ มันยากตรงไหนกับแค่การรู้สึกว่าตัวเองเป็นพุทธะ ข้ากลับรู้สึกแปลกใจมากกว่าว่าทำไมพวกท่านถึงยังไม่รู้สึก กัจจายนะพูด ทำไมเจ้าถึงแน่ใจว่าเจ้าสามารถเป็นพุทธะได้แล้ว มีอะไรเป็นเครื่องบ่งบอกหรือ อุปสีวะถามซ้ำ สิ่งที่บังเกิดแก่ข้าณบัดนี้คือ สภาวะแห่งความแน่ใจว่าข้าคือพุทธะ มันจึงทำให้ข้ามองเห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป บัดนี้ข้าไม่เห็นท่านอุปสีวดาบส เป็นท่านอุปสีวดาบสอีกแล้ว ข้าไม่เห็นท่านปุณณกะดาบส เป็นท่านปุณณกะดาบสอีกแล้ว ข้าไม่เห็นคนรับใช้ของข้า เป็นคนรับใช้อีกแล้ว ข้าไม่เห็นคนที่เคยทำร้ายข้า เป็นศัตรูอีกแล้ว สิ่งที่ข้าเห็นตอนนี้คือ ทุกคนเป็นจิตวิญญาณที่จะมามีประสบการณ์ร่วมกัน เราทุกคนเป็นพี่เป็นน้อง เราทุกคนคือจิตพุทธะเหมือนเหมือนกัน ข้าพระเจ้าเห็นคนที่เคยทำชั่วกับข้า เป็นผู้ที่มีพระคุณ และเสียสละมาเพื่อแสดงสิ่งชั่วร้ายนั้นต่อข้า บัดนี้ข้าไม่เห็นใครสูงกว่า ไม่เห็นใครต่ำกว่า ไม่เห็นใครดีกว่า ไม่เห็นใครเลวกว่า เพราะบัดนี้สายตาของข้าได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะข้าได้กลายเป็นพุทธะ เป็นจิตพระเจ้าไปแล้ว กัจจายนะพูด กัจจายนะเธอรู้แล้วหนอ พระพุทธเจ้าพูด ข้ารู้แล้ว อชิตะดาบสโพ่งขึ้นมาเช่นกัน อชิตะเธอรู้แล้วหนอ พระพุทธเจ้าพูด ข้าแต่สมณะผู้เจริญ ข้าขอถามว่าสิ่งที่พระองค์นำมาบอกแก่พวกข้านี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์บนโลกนี้ มนุษย์บนโลกอื่นๆ รวมถึงวิญญาณบนพรหมโลก เขาจะรู้เรื่องราวเหล่านี้กันไหม พระองค์เป็นผู้มีพระปรีชาสามารถไขปัญหานี้ได้ ถ้าการบรรลุสัจธรรมมันง่ายได้อย่างนี้ อีกหน่อยคงจะมีเด็กน้อยบรรลุอรหันต์กันได้ใช่ไหมขอรับ โมคราชดาบสผู้มีอาวุโสที่สุดในกลุ่มของอชิตะตั้งข้อสังเกต ใครก็ตามที่มีสติรู้ตัว สามารถบอกกับตนเองได้ ใช้จินตภาพกำหนดความรู้สึกได้ เขาผู้นั้นย่อมสามารถเข้าสู่สภาวะสัจธรรมสูงสุดนี้ได้อย่างทัดเทียม แต่เขาจะต้องใช้จิตหยาบหรือจิตมนุษย์ มาแสดงออกร่วมกับจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่าวิญญาณพุทธะให้ได้เท่านั้น พระพุทธเจ้าอธิบายเพิ่มเติม ถ้าอย่างนั้นผู้ที่เป็นวิญญาณเปรต อสุรกาย จิตวิญญาณที่ล่องลอยเป็นสัมภเวสี หรือวิญญาณเทพเทวดา ก็ไม่สามารถบรรลุสัจธรรมนี้ได้ใช่ไหมขอรับ